ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมาแอบดู แอบดูยาย แอบดูพังคำแพง เมื่อวานฝนตก นึกว่าเขาจะเล่น เขาจะขุดสระ แต่ปรากฏว่าที่นอนเขาเรียบร้อยมากเลยค่ะ ยังไม่ได้ขุดสระ ยังไม่ได้เล่นขี้โคลน แต่ตอนนี้คุณตาก็เอาคำแพง ไปมัดไว้ตรงนู้น แล้วก็ทำแผล ทำเล็บ ทำเล็บตัดเล็บแต่งเล็บให้เขาค่ะ เราจะไปดูกัน เมื่อวานฝนตกก็ตกไม่หนักเท่าไหร่ ฝนตกบ่แห้งบันไดจ้าเมื่อวาน อันนี้ก็คือป่าหญ้าที่ปลูกไว้ให้เขาค่ะ หนึ่งพันไร่ <laughs> ได้แค่นี้แหละจ้ะ นี่ก็หญ้าก็แห้ง นี่คือบริเวณรอบๆค่ะ ก็เมื่อวานกับ อ่า ช่องพังน้องใหม่ ก็มาเยี่ยมคุณตากับคำแพง ก็ขอขอบคุณ พี่เล็กนะคะ พังช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ก็ได้มาเยี่ยมเยียนถามข่าวคุณตากับคำแพง ถามสารทุกข์สุขดิบกัน ก็ขอบคุณกับของพี่เล็กช่องพังน้องใหม่ด้วยที่ยังเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็แวะมาถามไถ่คุณตานะคะ ก็เพิ่งได้ยินข่าวเหมือนกัน ก็กับพี่เล็กก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่เล็กด้วย เรื่องลูกของพังน้องใหม่นะคะ นี้เราก็มาดูคำแพงกัน ก็ขอฝากยายคำแพงไว้กับอ้อมอกของ เอฟ ซี ของพังน้องใหม่ด้วยนะคะ ขอฝากยายคำแพงอีกเชือกค่ะค่ะคำแพงเขาทำอะไรเอ่ย คุณตาทำอะไรให้คำแพง โอ้โห คำแพงพอกโคนสปาค่ะ คำแพงเห็ดสปาโคนค่ะ โอ้โห ช้างเผือก ตึงตึงตึง สวยงามมากเลยค่ะ มื้อนี้คำแพงก็เสริมสวยค่ะคุณตาเสริมสวยให้ ตัดเล็บที่งอกออก เพื่อรับกับเล่นคลิโคนหน้าฝนค่ะ เป็นสั่ง เผือกที่ <laughs> สวยงามมากเลยค่ะ เตี้ยมอต่อ กลมปอกลอก คือทำเล็บสวยค่ะทำเล็บสวย
ยกขาขึ้น ขาขึ้นเร็ว ยกขึ้นลูก น้อย ยกขาขึ้นยกขึ้นยกสูง สูง โอ้ย เอ้ย
ทำสวยค่ะ วันนี้หนูเสริมสวยคำแพงเสริมสวย
ยกดีๆเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เขาตัดออกให้มันง่ายง่ายๆไป
แต่มื้อนี้ก็ อากาศก็ทรงคือร้อนจ้ะ ร้อนแห้งบ่ฮู้ว่าอีกจักมื้อฝนสิตกอีก
โอ้ย เบิ่งยกขึ้นมาลูก น้อย ยกขึ้นลูกยกขึ้นเลย
ยกขาขึ้น
เออ
ย้อนแสงเตี้ย ตึงตึง
เป็นไงคนมันดีบ่พี่
จืบ แก้มยั่วยั่ว
ไปไหม
ผิวขาวขาว
มันไป
เธอทำอะไร
มันแต่ใส่หัวคน เฮ้ย ป้าเกี่ยว
ตูดใคร
ป้าเกี่ยวเร็ว
ฉายาก็ยังเป็นคำแพงจอมลีลา
ป้าเกี่ยว
อันนี้มัดขาหลังไว้กันย้อนว่าอันคุณตาเฮ็ดเล็บให้เขาจะแต่งเล็บก็เลยต้องมัดขาอีกไว้อีกขาหนึ่ง
ยกมันแต่ยกได้ปะ
มัดขาหน้าขาหลังไว้ แล้วก็เฮ็ดเล็บแล้วก็สิ
หนึ่งว่าตัว
ปล่อยจ้า
นะนะยกมาลูก
ต้องเซฟความปลอดภัยทั้ง ตาทั้งตัวเขาเองจ้ะ ตัดแต่งเล็บ ยัน มันเป็นซอกยันแบบโค่นเข้าไปค่ะ
ยกขึ้นยกยกขึ้นลูกนะยกขึ้นยกขึ้นนี่แม่ ยกขึ้นเร็ว ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิเศร้าแล้วมันไงแล้ว
เน้นว่า ผูกโซ่ไว้ทั้งขาหน้าขาหลังนี่คือว่าตาทำทำความสะอาดเล็บให้เขาตามซอกเล็บแล้วก็ตัดเล็บให้เขาค่ะ อ่าตัดแล้วตาก็สิปล่อยอีกขา ก็สิมัดตาขาหน้าไว้จ้ะ เพื่อความปลอดภัยเวลาเราทำความสะอาดให้เขาก็ย่านเขาเตะ หรือว่า คือขาเขา หันโตกลับโตแห้งๆก็ย่าน มาถืกตา ซึ่งขาเขาสะกิดน้อยนึงตาก็กระเด็นแล้วจ้ะก็เลยเซฟความปลอดภัย ทั้งตัวเขาเองทั้งตา
อ่ะยกขึ้นมาลูก
จ้ะ
ยกขึ้น ยกขาขึ้น
อาทิตย์หนึ่งก็สิเฮ็ดเล็บ
ยกขึ้น
เทื่อหนึ่งจ้ะ
ยกเร็วลูกยกยกเร็วยกเร็วพลาเร็ว ยก ยก
เขาก็สิลีลาแหน่จักหน่อยค่ะ
เดินมา ยกยกยกขึ้นเออ ยกยก
เวลาคนบอกเขาก็สิบ่เฮ็ด มันเป็นสไตล์ของคำแพง
ยกขานี่ ขานี่เออยกขึ้นสูงสูง
นะ
สูง
นี่คือสูงของเขานะ คันเขาบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดเขาก็สิเฮ็ด สวนกระแสทุกอย่างค่ะเธอ คุณเธอนี่สวนกระแสทุกอย่าง
ไม่สวนกระแสก็ไม่ใช่คำแพง
ทำตามก็ไม่ใช่คำแพงค่ะฉายาคือคำแพงจอมลีลา แดดมื้อนี้ก็ฮ้อนจ้ะ
แดดละออมไป
คำแพงก็อยู่นี่เชือกเดียวตาก็อยู่คนเดียว อ่า เอฟ ซี ถามมาว่าคุณยายอาการดีขึ้นยังคุณยายอาการดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้น ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจ้ะ แต่คนเฒ่าก็ดื้อคือเก่าเฮาบอกบ่ให้เฮ็ดอิหยังหนักๆก็เฮ็ดคือเก่า
บอกเจ็ บ
เพิ่น อยู่นิ่งๆก็บ่ อยู่บ่ได้อะเนาะคนเฒ่า เคยเฮ็ดก็สิหงุดหงิดแน่ ย่างแน่ไปแน่
ยกขึ้นลูก
เป็นบางมือยายก็มากับตา ยายก็มาหาตาเป็นบางมือจ้า ก็ขอบคุณ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ ที่ติดตามแล้วก็ถามข่าวคุณยายจ้า เป็นกำลังใจให้คุณยาย เป็นกำลังใจให้ตากับคำแพง อ่า ช่องคำแพง ชาแนล ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆจ้า กราบขอ อ่าคะแนน กราบขอไอ ให้กดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ให้พังคำแพงด้วยนะคะ เพื่อจะได้ รายได้จากช่อง YouTube มาเป็นค่าสับปะรด คุณตากับบ่มีรายได้สถานะกับสั่งตกงานก็คงอีกยาวๆอยู่อะจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่เชือกเดียวบ่มีหมู่ก็สิเหงาๆแน่ทั้งสร้างทั้งคน สภาพหญ้าก็จังที่เห็นนี่จ้ะ ก็ขอขอบคุณพี่เล็กช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ที่มา ถามข่าวแล้วก็ได้ถ่ายทอดออกไป ว่ายายเป็นจังใดมาจังใด ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าก็ฝาก อ่าคำแพง อยู่ ในอ้อมอกอ้อมใจของ อ่า เอฟ ซี ของพังน้องใหม่นำแน่เด้อจ้าคำแพงขอฝากเนื้อฝากตัวไว้จักโตแน่ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย ฝากกดติดตามให้แน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ